สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ก็มาสาวอวนแต่กี้ก็ได้ปลากุเลาไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมประมาณกิโลครึ่งนะใส่ ถุงไว้แล้วนะฮะ แล้วก็สาวมาตรงนี้ติดปลาสากหรือว่าบาราคูด้ายังเป็นๆอยู่นะฮะต้องระมัดระวังหน่อยนะปลาสากที่เป็นๆเคยกัดผมนะเล็บทะลุเลยครับรักษาอยู่เป็นเดือนนะครับผมปลาสากเนี่ยเป็นปลาที่แข็งแรงมากเป็นยอดอ่าเป็นอยู่ด้านบนสุดของปลา นะครับผมนะฮะตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะประมาณสักสองกิโลเศษๆนะครับผมแต่เธอยังเป็นอยู่นะฮะดูคมเขี้ยวของเธอนะฮะผมจะให้ดู นะฮะ นะคมเขี้ยวของเธอเนี่ย อ่าแหลมมากนะครับผมและจำนวนซี่เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่าเวลาปลดปลาบาราคูด้าเป็นๆอย่าไปใกล้ใกล้ปากเธอนะฮะพยายามจับให้ดีนะ ไม่นั้นเดี๋ยวจะเจ็บตัวเอาผมจะโชว์ เธอยังดิ้นอยู่เดี๋ยวผมจะโชว์หน่อย อ้าวครับผมนะฮะ นี่คือบาราคูด้าหรือว่าปลาสากนะครับผม <laughs> เป็นปลาที่ไม่มีก้างนะฮะเนื้ออร่อยนะครับผมนะฮะ มีแต่กระดูกขนาดใหญ่และไม่มีก้างนะครับผมนะฮะ ความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวทองคำยังมีมากพอสำหรับประชากรทุกๆคนครับผมเช้านี้ผมได้ปลาสดหนึ่งตัวคือบาราคูด้าและก็ปลา ปลากุเลานะไม่สดละนะฮะนี่ก็คืออาหารนะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับปลอดภัยไร้สารครับผมสวัสดีครับ